กล่าวกันว่าตั้งแต่วานรศิลาปัญญาแจ้งถือกำเนิดขึ้นมาในเขาหัวกัวซานนั้น ศิลาเซียนที่ทิ้งไว้ยังได้รับการหล่อเลี้ยงจากแสงตะวันจันทรามานับพันปี และฝึกฝนตนเองจนกลายเป็นปีศาจซึ่งมีขนาดเทียมภูเขา ศิลาเซียนนี้เดิมมีพลังวิเศษที่ไร้ขีดจำกัด น่าเสียดายที่เพิ่งฟูมฟักได้ไม่นาน ก็ไม่ทราบว่าผู้ใดปลูกเศียรพระลงบนตัวของเขา ตั้งแต่เศียรพระงอกขึ้นมานั้น ก็ดูดซับแก่นจิตที่อยู่ภายในร่างกายศิลาเซียนตลอดเวลา ศิลาเซียนจิตใจอ่อนล้า จำใจต้องแฝงลงไปในพื้นดิน เพื่อดูดเก็บพลังฟ้าดินมาบำรุงร่างตนเองให้เพียงพอ ครั้นเวลาผ่านไปนาน ก็ดูดซับแก่นจิตที่อยู่โดยรอบภูเขาไปเสียจนหมดสิ้น ส่งผลให้ใบไม้ดอกไม้เหี่ยวเฉาโรยรา สิ่งมีชีวิตทั้งปวงมิอาจดำรงอยู่ได้ ส่วนเศียรพระนั้นตั้งแต่ได้รับการหล่อเลี้ยง กลับกลายเป็นเหมือนเจ้าของร่างศิลานี้ก็ว่าได้ จิตวิญญาณเต็มเปี่ยม จนก่อเกิดวิญญาณขันธ์ในร่างกาย เขารอมันเสริมอีกสี่ขันธ์จนเพียงพอ ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนภูตศิลาเศียรนี้ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบใด น่าเสียดายที่ศิลาเซียนซึ่งฟ้าดินฟูมฟักนี้ ต้องมาลำบากแทนเศียรพระซึ่งชุบมือเปิบ หรือนี่ก็คือเวลาโชคชะตาที่ผู้คนมักกล่าวถึงกันหนอ หินยอดเขาขัดเกลามีวิญญาณจิต ปัญญาปิด หากไม่คิดตัดฟุ้งซ่าน เหตุการณ์ใหญ่มิได้ง่ายกระทำการ แผนต้องอ่านทะลุซึ้งถึงโชคมา สือก่านตังยักษ์